เพิ่นสอนอยู่ไสก่อ
วิทยาลัยอาชีวะ ยโสธร สบายดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็จะพา ไปอัตตปือเนาะแต่ว่าทางผ่านอัตตปือก็จะ พาแวะหันแวะนี่อยู่คือเก่าละ
ค่ะ
นี่เป็น อาจารย์กรเนาะสุวรรณดีเพิ่นเสียชีวิตหลังจากเป็น กลับมาจาก อ่า
หลังจากที่เดินทางไปร่วมทริปกันกับเราค่ะ
เออ กลับมาแล้วประมาณปีหนึ่งเพิ่นก็เสียชีวิตนะก็เลย
ไป ค่ะ ไปร่วมบริจาคเนาะค่ะ
ครับแสดงความ เคารพอาลัยอาวรณ์เพิ่นเนาะ
ค่ะ ขอไว้ ไว้อาลัยค่ะเพื่อนร่วมทริปนะคะ
ทีมงาน ครับ
อาจารย์กรเพิ่นเป็นอาจารย์อยู่ วิทยาลัยเทคนิค
วิทยาลัย แม่น
ยโสธรเนาะค่ะ
ยโสธรครับ
ค่ะเป็นคนเก่ง เป็นคนที่
ครับ กำลังเรียนด็อกเตอร์อยู่ครับกำลังเรียนด็อกเตอร์อยู่
ดีคนหนึ่งจ้ะ
เป็นภาพที่เก็บไว้ เก็บมาจากด่านไทยกับด่านลาวร่วมกัน
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เช้าๆ
ก็ให้เห็นบรรยากาศของ
ตลาดเช้า
ตลาดการทำมาค้าขาย
ค่ะ
เบิ่งบรรยากาศของแม่ค้าของลูกค้า ของผู้ซื้อผู้ขายเนาะก็มันมีสีสันดี
ค่ะ ตลาดเขาก็สะอาดสะอ้านโอเคค่ะ
ครับ
นี่สาวลาว
อันนี้เป็นสาวลาว ช่วงนี้มาหาขายซิม ขายซิมลาว
ค่ะ แนวประทับใจอยู่ตลาดนี่หม้องหนึ่ง อั่น บักพร้าวน้ำหอมค่ะ บักพร้าวน้ำหอม น้ำ
ประทับใจรสชาติหรือว่าขนาด
เอ่อ รสชาติเลยค่ะ ราคาก็บ่แพงค่ะหน่วยหน่วยละยี่สิบบาทค่ะ
อืมอันนี้ปลา ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทค่ะ
อืม อันนี้ถ้าย้อนขึ้นมาทางบ้าน ทางอุบลเนาะ
ทางฝั่งเราค่ะทางฝั่งอุบล
ให้เห็นว่าถ้าเฮายืนอยู่ด้านเฮาเหลียวมาสิเป็นจั่งใด อันนี้
อาหารเช้าค่ะ
ผู้ใด อาหารเช้าที่ไปเป็นแม่ค้า
<laughs> อาหารเช้าง่ายๆหัวหน้าทีมคือเอ่อ
นี่คือหัวหน้าทีม คุณ
คุณลาวศรีโคตบูรณ์เนาะค่ะเนาะ
เล่าศรีโคตบูรณ์ หรือคุณวุฒิรัตน์ตาประกรณ์แก้วเครื่อง
ค่ะ
ครับ อดีตสจ อำเภอ
จังหวัด
นครพนม
นครพนมค่ะ
ครับ
นี่ก็มีพี่น้อง
มาร่วมบริจาคครับ
ทางไทยเรานี่ล่ะเอ่อร่วมร่วมบริจาคอยู่อยู่ด่านเลยก็มีก็เอา
เพื่อเอาของ เขาของมีทั้งของพระสงฆ์องค์พระเจ้ามีทั้งของ
ญาติโยม
ญาติโยมผู้ประสบภัยนะครับ
ค่ะ
เขาบ่ทันได้บอกตอนนั้นว่าเขาสิไปเมืองสนามไซ
ค่ะ
ตอนนั้นเพิ่นประสบอุทกภัย
อุทกภัย
คือเขื่อนแตกเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตก
เขื่อนแตก ค่ะ
นะครับก็บ่อยากเว้าถึงโศก โศกนาฏกรรมอันนั้นนะเพราะว่ามันสะเทือนใจ เฮารับรู้รับทราบเฮาก็อยากไปบริจาคสิ่งของก็ ชวนกันไปนะครับ
ค่ะเพราะว่าก็มีพี่น้องทางไทยนี่แบบว่ามีจิต
แม่น
ศรัทธาที่อยากช่วยเหลือหลายค่ะ
แม่นครับ
เอ่อ
บริจาคเงินมากก็มี
แม่นค่ะคุณ
ครับ
ลาวศรีโคตบูรณ์ก็เลยเป็นสื่อกลางค่ะสื่อกลาง
ครับ ของเอ่อ
ส่วนหมู่เราไปนำกัน
เพื่อนเฟซเฮาก็มีคือน้องพรทิพย์
ค่ะ
นะครับ
น้องพรทิพย์ประพันธ์พฤกษ์นะคะ
อ่าผู้ประพันธ์พฤกษ์นะครับ
ค่ะก็ร่วมบริจาคเงินมาช่วยเอ่อ
ครับ
การเดินทางไปทำบุญในครั้งนี้เนาะค่ะ
ซอยซื้อ ของไปนั่นละ
ยาค่ะ
อืมเป็นยาเป็นอยู่ยานะครับ
เป็นพวกยาเป็น เอ่อ
ไป
เครื่องรักษา
เพราะว่ามันมีความจำเป็นเนาะ
ค่ะ สิ่งที่ขาดแคลนหนึ่งก็คือยา
คือเวชภัณฑ์นี่แหละนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ข้ามไปฟัง
ฟังฟังด่านลาวแล้ว
ด้านลาวแล้ว
ค่ะ เราก็ไปแลกเงินแลกคำกัน ก็มีการ
คันใช้เงินไทยมันบ่สะดวกเนาะ
ค่ะ
อ่าคันใช้เงินลาวก็เขาว่าเท่าใดมาก็ให้เขาไปเท่านั้น คันมากลับมาเป็นเงินไทยเป็นเท่าใดถามเขาอีก มันบ่สะดวกในการทอนเงิน
ค่ะ
เพราะนั้นก็แนะนำว่าผู้ใดไปเที่ยว ไปเที่ยวลาวก็ให้แลกเป็นเงินลาว
จ้ะ
การใช้สิสะดวก
อันนี้คือพาหนะที่สิพาเราเดินทาง
อืมเป็นรถฮุนไดเนาะ
จ้ะ
ฮุนได เอส วัน
อันนี้บ่ได้ไปนำเราดอกนี่
ไปเฝ้าธนาคารอยู่นี่
อยู่น่ะ ค่ะเฝ้าตู้ เอ ที เอ็ม เพิ่น
<laughs>
<laughs> น้องผู้งาม
ว่ากันสิเตรียมสิขึ้นรถแล้วตัวนี้อ้าวไปแล้วครับขึ้นแล้ว
ค่ะ ถึงเวลาที่เคลื่อนขบวนแล้ว อ่า นี่เป็นแผนที่เป็นจุดที่มองเห็นเป็นเอ่อ
เมืองเมืองปากซ่อง
จ้ะ แดงๆนี่เนาะ
เขาสิไปในรอบๆอันเขียวๆนี่ล่ะ
อ๋อ
แต่เขาสิเข้าพาเครื่องไปแล้วก็เกี่ยวขึ้นมา
เรา ค่ะเราเราสิผ่านปากซองนำ
เอ่อผ่านปากซ่องแต่ว่าเขาสิขึ้นเส้นนี้นะครับขึ้นเส้นนี้ครับ
เราสิขึ้น จ้ะที่ราบสูงโบโรเวนนะคะ เมืองปากซอง อากาศดีหลาย
ไปทางเมืองท่าแตงมาว่า
อ๋อ ค่ะ
ท่าแตงนี่อยู่แขวงเซกอง
ๆ ค่ะ
แล้วเราก็สิได้ผ่านเซกองนำซึ่งซึ่งคลิปคลิปหน้านี่น่าจะได้นำเสนอเรื่องของเซกอง
นี่เมืองสนามไชตัวนี้ ค่ะ
อันนี้ก็ภูมะโรงที่เราเว้าล่ะในในทริป
ภูมะโรงค่ะ
ในทริปก่อนนั้นเนาะอันนี้ก็ภูซาเหลานะครับ
ค่ะ ภูซาเหล่า
ครับแต่ว่า
เป็นเรื่องราวของนางมะโรงกับ
เทื่อนี้เราบ่ได้ขึ้นเนาะ
ค่ะ บ่ บ่ได้ขึ้นค่ะ
นั่งรถข้ามสะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่นไปอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
เข้าเมืองปากเซก็ก็แวะนิดนึงเด้แวะเฮ็ดหยังไปรับน้องกาย
อืม อ๋อค่ะ
น้องกายเขามาแต่เขามาแต่ผลทางเวียงจันทน์พุ่นเขามาลงรถอยู่ปากเซ
ๆ ลงอยู่ไส อ๋อ ลงรถปากเซเนาะค่ะเนาะ
อยู่บขสเขาก็ไปรับเอาเพิ่น
ค่ะพอดีเป็นช่วงที่น้องกายก็อยู่ใน
ครับ
เอ่อ สปป.ลาวเนาะค่ะเนาะ น้องกายก็อยากไปทำบุญนำค่ะ
ช่วงนั้น เพิ่นอยู่ทางเหนือพู้นเพิ่นก็ลงมาทางใต้เพิ่นก็มานะครับ
จ้ะ อืม
พอพ้นเมืองออกมานิดนึงครับน้องกายแล้วเขาก็มาพักกินกาแฟกาแฟอยู่
ปั๊ม ปตท.
ปั๊มปตทอเมซอน
ค่ะ
ลาว
อเมซอนปากเซ
นะครับ รสชาติเป็นจั่งใดคือกันบ่
รสชาติเดียวกันค่ะ
รสชาติเดียวกันมาตรฐานของ
<laughs> แม่น มาตรฐานของอเมซอน
ของอ่าอเมซอนแต่ว่าน้ำมันซิมเบิ่งบ่น้ำมัน
ค่ะ น้ำมันนี่
รสชาติเดียวกันบ่กับไทย
น้ำมันแพงกว่าบ้านเรา
แพงแล้วก็ว่าคุณภาพมันมันคนละอันคนละสูตรกันนะครับ
แม่นแม่นบ่คะ
แม่นครับเพราะว่า
ค่ะ สบายดีปากเซ
ฉะนั้นว่า อืมคณะใดก็สร้างที่เข้ามาในประเทศไทยสิเติมน้ำมันไทยไป
อืมค่ะ
ไปใส่นะครับ
ของอยู่เมืองลาว
อันนี้ก็เดินทางต่อตอนนี้อ๋อ
มาฮอดปากซองหม้องทุเรียนแซ่บแล้วค่ะ
ทุเรียนแซ่บทุเรียนนี่
โอ้
ปลูกขายบ่ได้จั่งใดคือน้อยๆเอาปอดแปดแท้
ทุ เป็นทุเรียนพื้นบ้านค่ะ
โอ้มีอยู่โดยธรรมชาติ
แม่นค่ะ ปลูกอยู่หลังบ้านหลังนั้นต้นสูงใหญ่
อืม
ฮอดยามก็มันก็สุก
อืม
โลน
มันก็แปลกเดะว่ามันมันมักมันมักภูเขาไฟ
ลงมาตอย ๆลงมา ค่ะ มักดินภูเขาไฟ มักอากาศเย็นติค่ะ
ดินภูเขาไฟ
เออ ที่สำคัญมันมักดินภูเขาไฟเนาะ
ก็ซิมเบิ่งรสชาติอธิบายได้บ่
โอ้ อธิบายได้ค่ะ รสชาติ เอ่อ มันหอมหวานแบบว่าพอดีพอดีไหมคะ อั่น รสชาติมันสิบ่จัดจ้านคือทุเรียนบ้านเรา
อืม
ทุเรียนบ้านเรานี่กลิ่นมันสิแรง จั่งอาจารย์นุชกินบ่ได้เดะค่ะ ทุเรียนบ้านเรากินแล้วปวดหัว สิวินหัว แต่ว่ากิน
กำมะถันแห้ง
แม่นค่ะ ไปกินทุเรียนปากซองนี่ คือกินแล้วกินได้แล้วบ่รู้สึกว่ามีอาการผิดปกติเลย
อืม อืม
ค่ะ รู้สึกว่า เอ่อ
รสชาติก็บ่บ่หวานหลายแม่นบ่
เคมีถูกกันอยู่แม่นค่ะบ่บ่หวานหลาย
อืม
ความหอมก็หอม
แล้วคนคนเป็นเบาหวานก็กินได้ตั่วคัน
พอดีพอดี กินได้ค่ะ
โอ้ยลืมกินย้านแต่ผิด
<laughs> ย้าน
ย้านแต่พิษพยาธิเจ้าของเลยบ่ได้กิน
ย้าน ย้านแต่พิษเบาหวานแม่นบ่คะ
แม่นคันรู้ว่ามันว่าน้ำตาลบ่หลายก็สิกินอยู่
อำกันบ่มั้งค่ะนี่บ่บ่ได้
สงสัยละครับ
บ่ได้เป็นเบาหวานเดะล่ะค่ะ คุณลุง พู้นน่ะ แต่ละคนแซ่บนะคะนี่ผู้บ่กินทุเรียนเมืองไทยก็ไปกินทุทุเรียนปากซองค่ะ
คนแซ่บหมากทุเรียน อู้นทางด้านหลังนั่นคือต้นทุเรียน ด้านหลังด้านหลังบ้านเนี่ยเราก็เอามาจากหลังบ้านเอามาขาย
นั่น ค่ะ
ครับ
ถือว่า อืม เอ่อ มารอบนี้บ่เสียเที่ยว ถ้า
เราจะได้กิน
ถึงปากซองแล้วได้ ได้ชิมทุเรียนปากซองค่ะ
แม่นแม่นแม่นครับหัวหน้าทีมนี่ส่งส่งแซ่บหลายนี่
โอ๊ยแซ่บค่ะ แซ่บคือเพิ่นว่า กินแล้วบ่ต้องย้าน
พุ่นน่ะกินซะตุ้ยตุ้ยเลย
บ่ต้องย้านวิน บ่ต้องย้านปวดหัว
อืม
บ่ต้องย้านหัวบวม
แม่น
<laughs> มันก็สิดีกับสุขภาพ
โอ้แม้แต่ไก่ก็ยังอยากตัวนี้
ไก่ก็กินค่ะ
<laughs> ไก่ก็กินมีไก่ตัวเดียวสีเขาเป็นสั่นเนาะบ่งามก็เป็นหยังเพราะมันเป็นไก่อีหลีบ่เป็นไก่ปลอมครับอันนี้ก็เซลฟี่กับทุเรียนเนาะ
ค่ะ
อ้าวหอยอันต้อนอันแต้นคือหม่ำ
ถ้าเป็นทุเรียนบ้านเรานี่
ครับ
อั่น ต้องเอามาเฮ็ดสุกจั่งสิกินได้ เอามาเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนจั่งซี้ค่ะ
อืม อันนี้คือกินสดได้เลย
อันนี้กินสดได้ค่ะ เพราะว่าเขาคือจั่งว่าน่ะ
อืม
รสชาติก็บ่จัดจ้านปานของเรา
อืม เอาราคาเป็นจั่งใด
ราคาก็บ่แพงค่ะ
เออราคาบ่แพง
ราคาก็ถูกพร้อม
ครับ
ของ ของบ้านเรานี่แพง แซ่บ <laughs> แต่ว่าบางคนกินแล้วก็บ่ถูกพยาธิ
อืมอันนี้รถ
วาสนาบ่ฮอด
ตะกี้นี่เห็นรถบัสนี่มันมันออกมาจากน้ำตกตาดฟานตัวเป็นรถของคณะท่องเที่ยวรถไทยน่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
รถไทย
ทัวร์ ทัวร์ไทยเนาะค่ะเนาะ
รถทัวร์ไทยนี่เขาไปพ้อทัวร์อีกกลุ่มหนึ่งน้องสาวอยู่ร้อยเอ็ดนี่นะครับเป็นหัวหน้าคณะทัวร์
อา หัวหน้าคณะทัวร์
หัวหน้านำเที่ยว
ค่ะ
น้องแป้งนะครับก็พ้อกันจำกันได้บ่เคยเห็นหน้ากันหรอกแต่ว่าคุยกันทางเฟซทางหยัง
เห็นกันในโลกออนไลน์ <chuckles>
ออนไลน์ไปฮอดอ้าวผู้นั้นผู้นี้บ่ผิดนะครับจำหน้าจำตากันได้อันนี้ก็หน้าฝนเนาะเฮาไปมันก็จะแตกต่างจากที่เฮาไปเดือนมีนา
ค่ะ
ครับ
หน้าฝนก็ต้นไม้ก็เขียวงาม
เฮาไปเดือนมีนาแล้วพอเดือนสิงหาอีกเฮาไปอีก
ค่ะ
จำได้บ่ห่างกันบ่เท่าใดนี่ก็มาถึงน้ำตกตาดฟานเนาะ
ค่ะ ถึงแล้วค่ะ
ซึ่ง ถึงแล้วซึ่งไหลลงมาจากห้วยสองลำคือ
ห้วยจำปีกับห้วยผักกูดค่ะ
พระกูดนะครับ
ลำห้วยสอง
ลงมาในเหวเดียวกัน
ค่ะ ลงมาในหุบเหว แล้วก็เสียงหน้าฝนนี่ เสียงดังกึกก้อง
เสียงดังเพราะว่ามันน้ำแห้งเลยแล้ว
ค่ะ แม่นค่ะกึกก้องป่า
อีกอย่างหนึ่งที่ได้อารมณ์ของหน้าการที่เราไปหน้าฝนคือละออง
ละอองฝนเออ ละอองไอน้ำค่ะ
ละอองไอ้น้ำที่เกิดจากการที่น้ำตกมันไหลลงมาแล้วมันกระทบกับพื้นล่างเนี่ยมันเป็นเป็นฝอยกระจายออกมา
ค่ะกระทบพื้น ค่ะเป็น เป็น เราเหลียวไปเบิ่งแล้วเป็นม่านหมอกเป็นม่านหมอกงามหลายค่ะ
เป็นหมอกเป็นหมอกเลย
นะ เป็นม่านคือหมอกนี่ เย็น รู้สึกเย็น รู้สึกสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่
ยกยกนิ้วชี้ให้ติ
ยก ยกนิ้วนี้ให้คือ
เป็นหนึ่งติ <laughs>
อันดับหนึ่งเลยค่ะ <chuckles> เห็นความอลังการ เห็นความ
อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งมุมถ่ายรูปเนาะเนี่ยครับนี่ก็มีนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปแต่ว่าถ่ายลงไปบางเทื่อเห็นบางเทื่อบ่เห็นน้ำตก
ยิ่งใหญ่ของน้ำตก ค่ะ ค่ะ
จังหวะใดที่ลมพัดเอาไอมาหลายๆเนี่ยเราก็เหลียวบ่เห็นครับ
ไอมาปิดก็คือบ่เห็นเราก็สิได้ไอหมอกม่านหมอกแทน
พอไอผ่านไปเปิดแล้วบัดนี้เราก็เหลียวเห็นน้ำตกสองสายนี่สวยงาม จะมีคลิปให้ดูอยู่ตอนท้ายๆเนาะ
ค่ะ แต่ไปเที่ยวนี้เรา เราบ่ได้เจอคณะ อ่า นักท่องเที่ยวที่ไปเล่น zipline เนาะค่ะเนาะ
โอ้บ่มันมันจะอันตรายมั้ง
บ่ค่อยเห็น ค่ะ มันอาจสิเป็นหน้าฝน
อันนั้นเขาบ่เล่น แต่ก็อย่าลืมว่าทากหลาย
อืม ค่ะ ๆ
ขึ้นไปภูนี่นี่มันเลยไปพุ่น
อืม
น้ำตกสองเส้นนี่มันก็ต้องทากมันก็ต้องหลายอยู่แล้ว งามเนาะ
งามค่ะ
มันได้มันสีแหมมันสีมันอิ่มอ่ะเห็นมั้ย
ค่ะ
มันบ่แห้งบ่แล้ง
เป็นน้ำตกที่งามที่สุด
เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์
แห่งหนึ่งของสปป.ลาวเลยค่ะ
น้ำตกสองสาย น้ำตกสองสายไม่ใช่สายเดี่ยว
น้ำตกสองสาย ค่ะ
นี่ถ่ายมุมใดก็งาม
เขาตะตั้งฉากเก้าสิบองศาเลยเด้อค่ะ
อ่า
การสายน้ำ อ่า ช่วงนี้สิก็สิมีม่าน
เออมีม่านแต่ไม่ใช่
ม่านไอไอน้ำ ไอน้ำตกนะคะ มา
เอ๊ะบ่ปรากฏว่าหัวหน้าทีมเราไปถ่ายรูปกับน้ำตกนอนว่าเพิ่นมาดูเนาะ
บัง เอ่อ เพิ่นอาจสิสื่อสารกับ อั่น ผู้ที่ที่สิท่ารับของบริจาคอยู่ทางสนามไชค่ะ
อ๋อ
เห็นเพิ่นนั่งใช้โทรศัพท์อยู่ตรงร้านกาแฟนี่ล่ะค่ะ
อืมเด็กก็ออกมาจากน้ำตกหาเลาะซื้อของเนาะ
ค่ะ ได้ซื้อหยังบ่บุนี่ค่ะ ส่วนมาก
เอ๊ะว่ามันได้หมวกไปนึงอันนี้อ๋ออันนี้มันมาตาดมัน
ติค่ะโอ้โอ้ก็ อันนี้ตาดเยืองค่ะ
เฮามาตาดเยื่องตัวนี้
มาตาดเยืองแล้วค่ะ
เอามาพ้อชาวบ้านที่เพิ่นออกมาจากป่าเนาะเพิ่นไปหาของป่า
แม่น ไปหาของป่า
ครับ
อ่า ไปหาขุดหยังล่ะค่ะ ก่นหยัง
บ่รู้ได้อิหยังมาแหน่ได้เทิงสัตว์ได้เทิงพืชแล้วของอยู่ของกินนะครับแล้วมีการสัมภาษณ์เนาะ
อืมค่ะ หาอยู่หากิน
สัมภาษณ์น้องสาวตะกี้นี่ละ
อ่า อันนี้บริเวณที่น้ำ น้ำตกมันตาดมาเนาะค่ะสิตก
มาตาดมา มันตก
ก่อน ก่อนสิตกลงไปค่ะ
สิลงไป
น้ำตกตาดเยือง ไหลตาดมาซะก่อนแล้วก็ตกลงไปเหว
สงสัยเลี้ยงผาสิย่างมาแถวนี้ก็ตกไป
<chuckles>
<laughs> ในน้ำตกจึงว่าตาดเยื่องเนาะ
ค่ะ
ไปบางจังหวะก็บ่ได้น้ำหรอกนะ อันมุมมุมตรงนี้มันแคบแคบ
แม่นค่ะ
ต้องลงมาถ่ายข้างล่าง
ต้องต้องลงข้างล่าง แต่ว่าคันลงข้างล่างก็ลำบากตอนขึ้น <chuckles>
ต้องบ่มีคนรอ
ค่ะ
คันคนรอล่ะอึดอัดแท้
เพราะว่าขึ้นมันชันไหมคะ ทางมันชันเดะค่ะ
อันนี้
ปีนแบบโหนขึ้นเลย
น้ำตกลง
อันนี้มัน ตาดฟานบ่ เอ้อ ยัง ยังอยู่ตาดฟานติคะอ๋อตาดเยืองติคะ
อันนี้ตาดเยี่ยงตาดเยี่ยง ที่มีลิง
อือ
เอาละครับ
ฮะ
เบิ่งคลิปได้คลิปน้ำตกงามๆเทิงตาดเยี่ยง
ค่ะ
ฟัง
ค่ะ นี่คือตาดฟาน
ได้ยินเสียงน้ำตกบ่ครับ
อืม
ลงไปคัก
นี่คือช่วงหน้าฝนเนาะ
ว่ามันธรรมดาบ่ เอ้ย งาม
อาบน้ำฟักบัว
เราไปท่านไปก็ ไป สัมผัสมาเบิ่งเนาะ จะเห็นความอลังการความงดงามของธรรมชาติ
ลงไปคัก ว่ามันธรรมดาบ่ เอ้ย
ผมมีความสุขอยู่เด้
อาบน้ำฟักบัว
มันก็สุด สุดยอดอยู่หั้นล่ะค่ะ เวลาเราเข้า เข้าไปใกล้ ธรรมชาติที่จั่งซี้ ธรรมชาติที่มีความ มันมีความดิบดิบของมันอยู่
อยากมาดูตรงนี้ครับ จุดนี้ครับมันสุดยอด
ค่ะ เป็นจุดที่เราเคยลงไป
ลงไป
เราเคยลงไปแล้ว
ไปเห็นได้หนึ่งมันเดี๋ยวมาหา
ตรง
น้ำตกมันก็โอ้ยอลังการ แล้วก็ไปอยู่ด้านบน ถ่ายลงไปก็ถ่ายมาหาน้ำตก ประมาณนี้แหละ เราจะ ลากันด้วย
ภาพดอกไม้
คลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ
ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ
ครับสบายดี
สำบายดี บ๊ายบาย